ชีตติวหน้าที่2นะคะ ข้อ 7 จงบอกลำดับของสเปกตรัมของดาวฤกษ์และระบุสีของแต่ละสเปกตรัม ในข้อนี้นะคะก็คือสิ่งที่ครูบอกให้นักเรียนฝึกจำคำง่ายๆค่ะ O bar A phi girl A phi girl kiss นะคะ kiss me คำนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปนะคะ แต่เรื่องสีนะคะ เราจะไล่ตามตารางเนาะ เราจะไม่ไล่เรียงเป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง 100% เนาะ เราจะใช้ตามตารางสีของดาวฤกษ์เนาะ ม่วงก็จะกลายเป็นน้ำเงินนะคะ ครามก็คือน้ำเงินแกมขาว ม่วงครามน้ำเงิน ไอ้คำว่าน้ำเงินก็จะกลายเป็นขาวแทนนะคะ แล้วก็ เขียว เขียวก็คือขาวแกมเขียวค่ะ ขาวเขียวนะคะ เขียวสว่างนั่นเอง เหลืองนะคะ แสดนะคะ แสด แดงนะคะ ก็จะไล่สีแบบนี้นะคะ เขาให้ไล่ลำดับของคลาสสเปกตรัมคลาสของดาวฤกษ์เนาะ และถ้านักเรียนจะไปดูเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็ดวงอาทิตย์อยู่ในคลาสไหนนะคะขอเฉลยตรงนี้นะคะ Sun จะอยู่ในคลาส G ค่ะแล้วพลังงานตัวไหนมากสุดนะคะ แถมให้ตัวไหนคะ O หรือ M คะคำตอบคือ O ค่ะ พลังงานมากที่สุด ดังนั้นน้อยสุดก็เป็น M ค่ะ พลังงานสีนะคะ ที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะเรื่องของอุณหภูมิให้นักเรียนไปดูหน้า 51 เนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ที่เราคุยกันในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะพูดผิดหน้า 50 นะคะก็ไปคร่าวๆนะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 30,000 ถึง 2,000 ถึง 30,000 เนาะตัวสีแดงอุณหภูมิก็จะต่ำนะคะต่อไปครับ แผนภาพเฮิร์ตฟรุงรัสเซลนะคะ ที่ครูที่มีการนำเอาคลาสสีต่างๆ มาใส่ในไดอะแกรมเนาะแล้วก็จัดเรียงดาวฤกษ์ที่มีความสว่างนะคะ แตกต่างกันเนาะถ้าความสว่างสูงก็จะอยู่โซนบนเนาะความสว่างต่ำก็จะอยู่โซนล่างเนาะแล้วก็จะเห็นว่าความสว่างสูงจะมีเลขโชติมาตรน้อยเห็นไหมติดลบเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะสอดคล้องกับที่เราเรียนทั้งหมด แล้วก็ O bar A phi เนี่ยอุณหภูมิสูงเห็นไหมคะก็จะตรงเห็นไหมคะก็เผื่อนักเรียนจำไม่ได้ก็มาดูใน Russell Diagram ได้เนาะคราวนี้เข้ามาดูที่คำถามค่ะ จงระบุตำแหน่งของดาวในแถบสว่างหลักแถบลำดับหลักนะคะ แถบลำดับหลักนะคะ คือส่วนไหนของ Hertzsprung Russell Diagram นะคะคำตอบคือตรงนี้ค่ะ ทั้งแถบเลยค่ะ ก็มันก็จะเป็นวิธีการเป็นไปของดาวฤกษ์เนาะมันก็จะไล่ลงมาเนาะ ในแถบลำดับหลักนะคะ อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมาดับที่ ตรงนี้นะคะ ที่บริเวณนี้นะคะอ่ะแถบลำดับหลักก็คือ 8.1 ก็คือตรงนี้ค่ะสีแดงเนี่ยนะคะ 8.1 ทั้งแถบเลยนะคะส่วนจงระบุนะคะตำแหน่งของดาวสีเหลืองคลาสไหนสีเหลืองล่ะคะก็คือคลาส G ใช่ไหมคะคลาส G ก็จะประมาณตรงนี้นะคะ นี่ดาวสีเหลืองก็จะประมาณตรงนี้นะคะก็ระบุดาวสีเหลืองนะคะ ก็ 8.2 นะคะ ไม่ชัดเนาะไม่เป็นไรเนาะคร่าวๆ จงระบุดาวสีเหลืองไปแล้วเนาะต่อไป 8.3 ระบุตำแหน่งของดาวที่มีความหนาแน่นสูงค่ะก็คือดาวที่มีความสว่างน้อยความหนาแน่นสูงเป็นจุดจบของดาวฤกษ์นั่นเองนะคะก็คือส่วนนี้ค่ะ 8.3 เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้จะได้แก่พวก ดาวแคระขาวค่ะดาวแคระขาว นะคะพลังงานสูงค่ะแต่ว่า เลขโชติมาตรมากคือสว่างน้อยค่ะสว่างน้อย นะคะดาวแคระขาวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นอันว่าจบในหน้าที่2นะคะนักเรียนจะต้องรู้นะและตำแหน่งอื่นล่ะที่น่าสนใจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถามนะคะก็คือกลุ่มดาวที่มีความสว่างมากค่ะกลุ่มนี้ เราก็เป็นสีแดงกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มดาวยักษ์แดงค่ะ ที่จะเพิ่มเติมให้นะคะ นักเรียนควรดู แผนภาพ Russell Hertzsprung Russell diagram เป็นแล้วก็ระบุได้ว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีอุณหภูมิคุณลักษณะและประเภทของดาวฤกษ์ในแต่ละ stage เนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนนะคะก็เฉลยจบหน้าที่2นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปสุดท้ายคลิปที่3ถัดไป